เห็นอะไรไหม ไก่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  เห็นปะเห็นปะ สองตัว ตัวผู้กับ ตัวเมีย เดินเข้าไปใกล้ๆดูมันจะกลัวไหม เออมันก็รู้นะ ไก่ไก่ไก่ วันนี้แดดดีมาก อากาศสดใส เนี่ย พระอาทิตย์กำลังขึ้น เจ็ดโมง แดดดีเลย วันนี้แดดดี นี่บ้านพักคนชรานะคะ ตอนนี้เขาห้ามเยี่ยมแล้วเนี่ย เพราะว่าที่อะไรไม่รู้ ที่บ้านพักชราคนชราอีกที่หนึ่ง อ่า ติดเชื้อโครัส ติดเชื้ออ่าไวรัส โควิด เขาเลยห้ามเลย ห้ามทั่วประเทศ Singapore เลย เขียวๆนั่นอ่าโรงเรียนประถมค่ะ ไก่ไปไหนละ พระอาทิตย์ หมุนสามร้อยหกสิบองศาหน่อยสิ ค่ะ โอเค เดิน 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 ฝนตกอากาศกำลังดี เพื่อนๆเห็นพื้นที่ตรงนี้ไหมคะ เมื่อก่อนเป็นป่าหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาถาง ดินคงจะดีเนาะ ถ้าเอาอะไรมาปลูกนี่คงจะงามเลยเนี่ย ดูดิ เขียวไปหมด นู่นก็เหมือนกัน ชอบตรงนู้น เมื่อก่อนเป็นป่าหมดนะตรงเนี้ย เขาถาง นี่ก็เป็นทางทางรถไฟสายเก่าค่ะ เนี่ยรอยคนเดินดูดิ หญ้าตาย แดดดีดีวันนี้ เดินประจำค่ะตรงนี้ ตรงนั้นเป็นโรงงาน ตรงนั้นมีตลาดไทยอยู่ร้านเล็กๆตลาดไทยตลาดอินเดียมีหมดอ่ะ มีผู้หญิงเดินคนหนึ่งเดินข้างหน้านะ สองสามวันก่อนฝนตก หญ้าเขียวเลย เนี่ยชอบตรงเนี้ยอยากจะเอาพริกเอามะเขือเอาอะไรมาปลูกเนาะ เว้ย คงขึ้นมาสวยเลย หญ้ายังสวยดูดิ มันเป็นป่าหมดแล้วเนี่ย ตรงนั้นก็ยังมีป่านิดหนึ่ง ที่นี่ไม่น่ากลัวค่ะ ตรงนั้นก็เป็นบ้าน ฝั่งนู้นก็จะเป็นคนเดินนะนะ แต่ตรงนี้เป็นทางรถไฟสายเก่า อันเนี้ยที่ตรงเนี้ย เขาว่าอีกห้าปี หาห้าปีเขาจะจะเปิดให้คนผู้สูงอายุ สูงวัยอ่ะทำเป็นล็อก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 ตรงเนี้ยนะ ทำเป็นล็อกล็อกล็อกแล้วก็ ให้เขาปลูกผักปลูกไม้ปลูกอะไรเป็นสวนอย่างเงี้ยเป็นการ์เด้นอะไรอย่างเงี้ย ทำสวยๆเลยนะไม่ได้ทำแบบ อ่าซีซัวซีซัวทำแต่เป็นทำเป็นล็อกล็อกล็อกแล้วก็ล้อมรั้วให้อย่างดีเลยตรงนี้แหละแต่มันจะเป็นสันเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟสายเก่า เมื่อก่อนเดินไม่ได้นะตรงเนี้ย เขาห้ามเดินนะ นี่เขาเปิดให้ประชาชนดู ตรงนี้มันก็จะเป็นป่า หลังนู้นก็จะเป็นโรงงานนี่ ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวที่นี่ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กลางคืนอย่ามานะ น่ากลัว กลัวผีหลอก <laughs> เสาร์อาทิตย์มาเนี่ยตรงเนี้ย คนงานบังกลาเทศ นั่งเต็มเลยเนี่ย ก็อยู่โรงงานนู่นก็โรงงานโรงงานที่นอนด้วย ก็มีคนวิ่ง คนวิ่งเดิน ตรงเนี้ย เมื่อก่อนมันเป็นพุ่มเป็นป่านะ ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้มันจะไปขึ้นอ่า ผักตะลึมอะผักตำลึมตังผักตำลึง ขึ้นเต็มเลยเนี่ย ตรงนี้ มาเด็ดประจำเลย ตอนนี้มันไม่มีแล้ว ก็คงจะมีอยู่มั้งสองเส้นสามเส้น เนี่ย ตำลึง โอ้ยนู่นเนี่ยนู่นน่ะมันออกนู่น ที่เมล็ดมันร่วง เป็นป่าเลย นี่ต้นกระถินยักษ์ เมื่อก่อนก็เอามามาเอามัน มาเอาเมล็ดมันไปใส่ส้มตำ ตรงนั้นอีกพุ่ม พุ่มอ่านะเดี๋ยวจะให้ดู ผักตำลึง มาโรงงาน เขียวเนาะ เขียวไปหมดเลย วันนี้อากาศดีเลยอยาก ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะได้ชัดๆเลย อากาศมันดี มุมนี้สวยนี่ ตึก ตรงนี้ก็จะถ่ายประจำ หันกลับมา ตึก บ้านค่ะ บ้านของรัฐบาลเนี่ย โอเคเราเดินต่อ วันนี้ออกมาสายนิดหนึ่ง พระอาทิตย์ก็ขึ้นสายวันนี้เจ็ดโมงห้านาที ที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นสายค่ะ ตกก็ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ โอ้หมาเห่า ดุด้วยนะหมานั่นตัวนี้ เห่านะมึง มันก็ไปโรงงานส้มโรงงาน เลือดเก่าๆอะไรไม่รู้ ต้นขนุนต้นนู้น โอ้ยเต็มเลยดกมาก คนมาเอาเอาพลาสติกมาห่อ หมามันอยู่ฝั่งนู้น เห่าอะไรนักหนาเว้ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ดูดิ ผักตำลึงเมื่อก่อนขึ้นอยู่ตรงนู้นไปขึ้นขึ้นข้างบนนั่นแล้วก็เด็ดเนาะ เป็นต้นอะไรไม่รู้ ดูข้างบน มันเห่าอะไร ตะวันส่องหน้า โอ้ ดูแดด จะให้ดูตึกมุมนี้มั่ง ยังไม่เลิกเห่า นี่ตะกี้เราอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินไปข้างหน้า เดินต่อค่ะ ตอนนี้เป็นป่าขนุนทั้งนั้นเลยค่ะ ป่าขนุนป่ากล้วย ต้นกล้วย นั่นต้นขนุน เยอะแยะ ตรงนั้นเป็นวัดอินเดียก็มี ขนุนเต็มเลย ต้นกล้วย โอ้มีกล้วยออกด้วย ตรงนั้นมีไก่เดี๋ยวจะถ่ายไก่ให้ดู ไก่คนอาตรงวัดอินเดียเขา เขาเลี้ยงไว้ มีไก่โอ้นู่นนู่น ไก่ ไก่จง เนี่ยต้นขนุนอยู่ตรงนี้ มีลูกด้วย ข้างในนี่เป็นวัดอินเดียนู่นไปขนุน เห็นไหม ไก่มองไม่เห็น ลูกไก่ ตรงข้างหลังนี่มันเป็นวัดอินเดีย เขาเลี้ยงไว้ ดู ขนุน โอเคเดินค่ะ นั่นก็จะเป็นถนนใหญ่ นั่นก็จะเป็นทางรถไฟเมื่อก่อนรถไฟก็จะข้ามนู่นไปถึง เจ บี ไปถึงรัฐ เจ บี ไปโยโฮ มาเลเซียนั่น สายนี้แหละ เนี่ยยังเห็นรางเก่าๆรางรถไฟยังมีเห็น เนี่ย ตรงนี้ เนี่ย ก็จะเป็นสองเส้นตรงนี้ น้ำตรงนี้สกปรก เดินจ้ะ เดินเราก็ข้ามไปฝั่งนู้น อุ้ยยุงเยอะด้วย วันนี้เมื่อวานฝนตก นี่เลยยุงไป หน้าถนน ไก่อยู่ข้างบน ตรงนู้นก็ทางจะไป เจ บี ตรงนั้นถนนข้างนอก ยุงกัด คัน ว่าไก่ ไก่ขันไก่ขันนะ ไม่กลัวคนด้วย เมื่อก่อนเยอะเลยเต็มเลย มันจะนอนในป่านี่ก็มี เดินจ้ะ เดินออกกำลังกายกันต่อ ให้ตัด นี่ก็โรงงาน เมื่อวานฝนตก ต้นมะเขือพวงอยู่ตรงนู้น เด็ดไปสองครั้งแล้ว วันนั้นไปใส่ ซุปมะเขือ แล้ววันเมื่อวานเมื่อวานเอาไป กินกับน้ำพริกอ่อง ยังเหลือในตู้เย็นอีก มีเยอะแยะเลย ฝนตกใช่ไหมกำลังออก ป่าตรงนี้ ต้นมะเขือพวง ไปดูกัน ผักตำลึงก็มี มีคนเก็บนะไม่ใช่ไม่มีนะ คนอินเดีย รู้มีอยู่ มีอยู่นั่นดอกเต็มเลยดูดิ โอ้ข้างบนนะ ดอกเต็มเลย อีกสี่ห้าวันมานี่โอ้ย ถ้าไม่มีคนเก็บนะทางตะเรืออยู่ข้างบน อย่าเจาะอย่าส่อง โอเค หันกลับไปดูทางนู้น เราก็จะเดินไปข้างหน้า แดดร้อนมากวันนี้ตอนนี้ คิดว่าจะแปดโมงแล้วมั้ง แปดโมงเช้าแล้วอู้ยฝั่งนู้นเขาวิ่งกันนะเนี่ย ดูดิ ว่าแดดมันร้อนแค่ไหน ตัวอยู่ตรงนี้หัวอยู่ตรงนู้นนะ หัวอยู่ตรงนู้น แดดดี แดดดี เดินสู้แดด ต้านโควิด นั่นคือคนเดิน มุมนี้มั่ง แดดแดดเนี่ย ถ่ายภาพออกมาดี ร้อน นั่นเป็นทางรถไฟ เราจะเดินเร็วตรงนี้ ก็เดินไปตรงนู้นเดินอ้อมไปนู่น ตะกี้เรามาจากฝั่งนู้น แต่เราจะเดินตรงนี้ ตะกี้เราอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เดินมา ตอนนี้ โอ้ยน้ำใส โอ้ยน้ำนิ่งมากดู ภาพใต้น้ำนั่นนะ โอ้ยอันนี้ภาพใต้น้ำนะคะเนี่ย สวยมาก เดินไปมุมนู้น น้ำใสมากน้ำนิ่งมาก อันนี้ ถ้าไปอยู่อยู่มุมนู้น แล้วถ่ายมาตรงนี้จะสวยนะ เดี๋ยว ชอบอะมุมนี้ มันสวยมาก ดู น้ำนิ่งมากเลยอะ น้ำที่จริงมัน จะไหลลงไปนู่นนะไปได้ทะเลตรงนู้นนะก็เป็นทะเล แต่มันนิ่งมากอะ นิ่งด้วยเห็นภาพ มันจริงเลยอะ โอเคเดิน เดินค่ะ โอ้ สวยมาก ลอง กลับมาละ ค่ะ เดินค่ะ